คุณลาล่าสวัสดีค่ะ Thank you so much I love you นะคะ Welcome มากิน ยำหนังหมูนะคะยำหนังหมูเห็นไหมตรงนี้น้ำแห้งแล้ว เราก็เป็นคนชอบกินน้ำยำนะ เดี๋ยวขออ่านแป๊บหนึ่งนะคะเดี๋ยวเรามากินด้วยกันนะคะขอบคุณ thank you so much นะคะป้าดม ป้าดมบอกไก่ <laughs> นี่ของโปรดเลยนะเนี่ยไก่เนี่ย <laughs> มีแต่คนห้ามไม่ให้กินไอเราก็ชอบนะนี่เนี่ยเป็นเนื้อเป็นเนื้อไม่ชอบ ไม่ชอบ ชอบเป็นอันนั้นอ่ะเนี่ยแล้วก็กระดูกกระดูกแบบเนี้ยอันเนี้ยชอบ <laughs> อันเนื้อไม่ชอบ อันนี้ก็ชอบ <laughs> ไก่ไก่ไก่ <laughs> มีตังบอกไก่ไก่ตุดไก่ ขอบคุณนะคะขอบคุณพานพรป้าควรน้องดา โครินะคะ Thank you so much Thank you Thank you I love you นะคะขอบคุณหลายๆนะคะพี่มีตังฝากนำเพลงเออเพลงเขาเพราะเนี่ยเมื่อคืนเขาฝากเพลง เออเมื่อคืนไม่ใช่ เมื่อเช้าไปฟังเขาบอกเขาฝากเพลงอีกแล้ว ไอเราก็ใจง่ายนะเราก็ไปทำอีกอันนึง ไว้ฉายพรุ่งนี้ <laughs> ไว้ฉายพรุ่งนี้ ขอบคุณนะคะคุณลาล่า มาค่ะมากินด้วยกันนะคะ โอเคเวลาโอเคอยู่ Thank you thank you โคลิ Merry Christmas <laughs> Thank you so เอ่อ Merry Christmas Happy Happy Merry Christmas นะคะโคลิ เราชอบใช้ช้อนอันใหญ่นะคะโคลิโคลิ big big ช้อน อืม ขอบคุณนะคะคุณลาล่า อืม ขอบคุณป้าดมนะคะ มาค่ะมากินกินต่อกินต่อ นี่นะคะข้าวเหนียว อร่อยอร่อย จะกินหมดไหมเนี่ย จิ้มข้าวเหนียว จะกินหมดไหมเนาะ ถ้าใครจะกินพริกก็ กินได้นะ แต่มันมันไม่เผ็ดเลยเนี่ยเพราะว่ามันไม่ได้ใส่พริก ใส่แต่น้ำพริกเผาอย่างเดียวน้ำพริกเผามันก็จะออกหวานหวาน ถ้าจะเอาพริกอันนี้ก็ได้ <laughs> พริกใหญ่มาก พริกใหญ่มากเลย เอามาเสียบไว้ เอามาวางไว้โชว์ก่อน อืม อร่อย กินแบบนี้ก็ได้นะคะ แบบนี้ก็ได้เนี่ย วันนั้นกินกินแล้วก็ติดใจนะ ผักอันเนี้ย มันอร่อย มันหวานนะ ใครจะกินมั่ง <laughs> จะกินจะเข้าปากแล้วยังไปเรียกเขาอีก อืม อืม ผักมันหวานดีอ่ะ อืม กินคำใหญ่ๆเลย มาค่ะพี่เปิ้ลมากินข้าวด้วยกันค่ะ ข้าวเหนียวนะคะข้าวเหนียวคุณพันคุณพรไพศาลสวัสดีค่ะ อืม